สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์ FC Mobile นะครับผม ตอนนี้ M มีอยู่ สองร้อย M นะ หลายคนอยากเห็นทีมพี่นนท์นะ เดี๋ยวพี่นนท์จัดให้นะครับผมนี่ ตอนนี้เป็น full เชลซีนะครับผม ก็ยังร้อยหนึ่งอยู่นะ โอ วี อาร์ ยังร้อยหนึ่งอยู่ยังเบาะเบาะแบะแบะอยู่นะครับผมนานๆเล่นทีนะ ไม่ได้เล่นประจำโอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดแพ็คนะครับผม มีอยู่ สี่พันหกร้อย เอฟ ซี นะ แล้วก็มีจากพาร์ทด้วยนะครับ เดี๋ยวรับจากพาร์ทก่อนนะ รับทั้งหมดเลย จะได้เท่าไหร่ เฮ้ย มีตัวอะไรด้วย นี่ได้มา เก้าร้อย เอฟ ซี นะครับผม แล้วก็มีกาก้านะ ได้มัชเชมา เจ็ด ตัวนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะมีตีบวกด้วยนะ ตีบวกให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็มีเพชรอยู่ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม เอามา วันนี้แพ็คอะไรน่าเปิดบ้างนะครับผม อันนี้สเต็ป โอ้โห แปด อันนี้น่าสน แต่พี่นนท์มีแค่ ห้าพัน เองอะไม่ครบ ไม่ครบทุกคน พี่นนท์ไม่ใช่สายทูซะด้วยดิ ไม่ใช่สายเติมนะ พี่นนท์สะสมพาร์ทไปอย่างเดียวนะครับผมที่ได้ ห้าพัน กว่าเนี่ย ห้าพันห้าร้อย เนี่ย แพ็คแรกเนี่ย เดี๋ยวแพ็คนี้ไปก่อน สี่ร้อย เอฟ ซี นะ เก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ไปครับ แสงเดียวพอ ไปเลย เอาแล้ว โคเอเชีย เอที ไม่น่าจะดีนะ เก้าสาม ได้อยู่ว่าทุกคน ไม่ได้เนาะ ไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะเรียงไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าเอาอันนั้น อันนี้แล้วกัน ห้าร้อย อ่ะ ห้าร้อย เอฟ ซี จัดไป เฮ้ย เราน่าจะเอาเพชรนะเมื่อกี้ เราน่าจะเอาเพชร จัด สองแสง อันนี้ขอสองแสง มาลุ้นกันจะได้ตัวอะไร ไปครับ ฮะ ไม่วอล์ก อือหือ เก้าสองไม่วอล์ก เอาแล้วกัน เอาพันเลย เก้าสิบสาม นะ เก้าสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง อันนี้พี่นนท์ใช้เพชรแล้วกันนะ ใช้เพชร ไปครับ ขอสามแสง หนึ่งแสง สองแสง สามยัง เอาสามไป เอาแล้วครับ วอล์กมาแล้ว อาร์เจนตินา เอล โอ้โห ไม่น่าจะดี เก้าสาม ก็เก้าสามจริงๆ ใครครับเนี่ย เฮ้ย เอามาอีกหนึ่ง มีโอกาสอีกหนึ่ง เราใช้เพชรนะ เพชรเราเยอะ เพชรเราเยอะ ปาดขวาเลยนะ ปาดขวาเลยนะรอบนี้ แสงขึ้นปาดขวาปล่อยเลย ไปครับ โปรตุเกส โอ้โห สหรัฐ เรียบร้อยเลย สหรัฐ เก้าสิบสาม กูดวิน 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 เจ็ด เอ็ม แย่ครับพี่น้อง แย่ครับ ไม่ enjoy เลย เก้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เก้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง ไป เราใช้เพชรดีกว่า ใช้เพชรเอาไปเลย เฮ้ย วอล์ก วอล์ก ทุกคน สเปน ซี บี เอฟ ซี ปอร์โต้ ใคร เก้าสี่ มาคาโน่ ใช่ไหม พี่น้องอ่านถูกไหม มาคาโน่ มาคาโน่ อ่ะ สิบห้า เอ็ม ได้อยู่นะ ได้ไหมทุกคน ได้อยู่นะ อือหือ ของพี่นนท์ full เชลซีอะ ไม่อยาก ไม่อยากจัดนะ แพ็คพวกนี้มัน มัน full เชลซีอะ มีแพ็คไหนน่าสนบ้างเนี่ย มันไม่มีแล้วอะ มันไม่มีแล้วอะทุกคน ถ้าจัดแพ็คเนี้ยได้ ได้สี่ ได้สี่แพ็ค มันไม่ถึงแปดเก้าแน่เลย แปดเก้าตัวเนี้ย ไม่ถึง ไม่ถึงแปดเก้าตัวนี้แน่เลย เอาอะไรดี แพ็คไหนดี แพ็คไหนดี แลกมงแลกเปลี่ยนอะไรก็ไม่มี แต้มแบบนี้มันทำอะไรได้ทุกคนเนี่ย โอ้ พันสอง มีเพชรอยู่หมื่นหนึ่ง มีเพชรอยู่หมื่นหนึ่ง ทำอะไรได้ ทำอะไรได้ เนี่ย โอ้โห นี่หมื่นห้า แพ็คนี้หมื่นห้า เก็บไว้แล้วกันนะนะ เก็บไว้แล้วกันทุกคน เอามาเดี๋ยวเรามาตีบวกกัน ตีบวกขายนะ ถึงเวลามาตีบวกขาย มาลุ้นกันว่าตัวไหนจะคุ้มบ้าง บาเลซี่ บาเลซี่ ถ้าเราซื้อมา สองร้อย เอ็ม ตีส้ม ทุกคนว่าตีตัวไหนคุ้ม อาร์ไนคุ้มไหม อาร์ไนก็ไม่น่าจะคุ้ม ต้องเอาตัวใหม่ๆ ต้องเอาตัวใหม่ๆตี ตีตัวใหม่ๆ อันนี้ไม่พออยู่ดี อันนี้ไม่พอ อ่ะตัวนี้ดูท่าทางจะคุ้มสุด บาเลซี่อ่ะโอเค คุ้มไหมทุกคน อันนี้พี่นนท์ก็คิดแบบรวดเร็วรวดเร็วนะ เอาแบบรวดเร็วเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เราซื้อราคา ถ้าซื้อราคานี้ แต่ลอง ลองซื้อมากกว่าเขา สามเอ็ม เผื่อมีคนจัดให้ โอเค ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้ว เพราะว่าเราซื้อมากกว่านั้นไม่ได้นะ เอ็ม ไม่ถึง เอ็ม ไม่ถึง ซื้อมากกว่านั้นไม่ได้ ได้ยัง ยังไม่ได้ โอ้โห พี่นนท์ซื้อ สองร้อยห้า เจอ สองร้อยสิบ เราทับไปเลย สองร้อยสิบห้า เรา สองร้อยสิบห้า เลย ทับ ทับไปเลย หมดแล้วเราทุ่มหมดตัว เหลือเจ็ดแสน ทุ่มหมดตัว ไม่ได้ไม่รู้จะว่าไงแล้ว หมดตัวแล้ว ถ้าเขาเขาเกทับมาเนี่ยเรียบร้อยนะ ไม่มีแล้ว ตัวนี้น่าจะคุ้มสุดนะตอนนี้ หรือเปล่า อื้อหือ ขาดอีก ห้าเอ็ม เองอะ ขาด ห้าเอ็ม เองอะ อ๋อ ลืมไป ลืมไป เราก็ขายนักเตะดิ นักเตะที่เราได้มาเมื่อกี้ไง โอ้โห ลืมเลยนี่ไง ขายเลย ขายเลยครับผม เอ้า ถูกสุดไปเลย เราต้องการ M ตอนนี้เราต้องการ M เนต้า โอ้โห ลืมไปมีอยู่ ไป อีกตัวหนึ่งกาก้า นี่ไง กาก้า เออ ลืมไปเลยนะครับผม ไป กาก้า ได้ M แล้วมา จัดให้ จัดให้เลย จัดเลย สองร้อยยี่สิบ ไม่รอช้าละ จัดเลย นี่นะครับผม จัดมาเลยตัวนี้ มาตีบวกให้น้องๆดูหน่อย จัดเลย จัดเลยตัวนี้ นี่ บาเลซี่นะครับผม บาเลซี่ ไม่ต้องกลัวนะครับผม มาเชพี่นนท์เยอะ ดูดิ นี่ ปัดสามทีได้อะ ดู ปัดสามทีได้อะ แต่ว่าเราก็จะใช้ทีละตัว ทีละตัวนะครับผม มาลุ้นกัน ได้ถึงเม็ดไหน ไปก่อนเลยเม็ดแรกการันตี บาเลซี่ เราจะได้กำไรไหม แต่ได้กำไรอยู่แล้วแหละ มาเชเราเยอะนะครับผม มาเชเราเยอะ ไปครับ อันสองก็การันตีนะ ได้แน่นอน ร้อยแน่นอน จัดไป ม่วงต่อเลย ติดไหม ไม่ติด โดนไปหนึ่ง โดนไปหนึ่ง ใจเย็น ใจเย็น เราต้องหาตัวล่อก่อนนะ อ่าติด อันนี้ติด นะครับผม อันนี้ยังง่ายอยู่ น้ำเงินขึ้นม่วงง่ายอยู่ มันต้องเสี่ยง อะไรที่เสี่ยงเสี่ยงเนี่ยมันเสียวดีนะครับผม ห้าครั้งติดเราทีตีทีละตัวเลยนะ ตีละตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยนะ ถ้าไม่ติดก็ตามนะ <laughs> ตัวแรก ไป ติด ติด <laughs> คุ้ม คุ้ม อันนี้คือโคตรคุ้ม ติด โอเคเลยนะครับผม ตอนตีขึ้นม่วงพี่นนท์เสียไป หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว เสียไปสี่ตัว พี่นนท์ตีละทีละตัวเหมือนกัน แต่ว่าม่วง เอ้ย น้ำเงินขึ้นม่วงอ่ะ ตีไปสองครั้งติดนะครับผม เท่ากับใช้สองตัวเท่ากันนะครับผม ทั้งหมดห้าตัวนะ ทั้งหมดใช้ไปห้าตัวขึ้นแดงเลย คุ้มไหม ทุกคนคุ้มไหม และพี่นนท์เหลือมัดเคอีกหลายตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวตัวที่เหลือที่จะต้องตีขึ้นแดงเนี่ย เอามาตี ส้มนะครับผม ขึ้นส้มทีละหนึ่งตัวเหมือนเดิมสี่ครั้ง มาลุ้นกันว่าจะติดไหม ครั้งแรก ไม่ติด ลองให้ทุกคนดูไปเลยนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์มันจะ ดีไหมไอ้ ทีที่สอง ทีที่สองติดเลยส้ม เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาเรื่องนะครับผม เอาเรื่องจัด นี่ยังเหลือบานเลย ยังเหลือบานเลย สองตัว สองตัวเท่านั้น โคตรฟุก โคตรฟุก คือเปอร์เซ็นต์มันมา คือมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผม ไม่ใช่ว่ามีทรงมีสูตรอะไรนะ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมว่าจะกดตอนไหนตรงไหนมันติดอะไรอย่างนี้นะ ติด เอานะครับผม เอาเรื่องนะ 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 โอเค ห้าร้อยนะครับผม ห้าร้อยหกสิบสามแล้วกันนะ รวยครับ รวยครับผม รวยครับ จาก จากตังของพี่นนท์เนี่ยมี สองร้อย กว่า เอ็ม แล้วก็ขายพวก ที่ได้จากพาร์ทมา ก็ได้กำไรประมาณ อันนี้ได้กำไรประมาณ สามร้อย กว่า เอ็ม นะครับผม สามร้อย กว่า เอ็ม ได้นะ พี่นนท์รู้สึกว่าโอเคนะครับผม เป็นคลิปแรกของพี่นนท์ที่พี่นนท์ทำคลิปลง เอฟ ซี Mobile แบบจริงจังนะครับผม แล้วก็ ตีได้ฟุกได้ติดหน่อยนะครับผม ก็คือแบบได้แอคได้โชว์หน่อยนะครับผม เพื่อ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี จะได้รู้ว่าเออถ้ามันตีส้มเนี่ยมันจะเป็นยังไงนู่นนี่นั่น แต่ว่าพี่นนท์ดวงดีนะ ทุกคนอย่าเอาไปทำตามนะ ถ้าใครอยากอยากรวยอ่ะก็ตีการันตีไปเลยก็ได้นะ หรือใครอยากเสียวอย่างใครอยากเสียวเหมือนพี่นนท์หรืออยาก อยากคุ้มอะนะ ถ้าเกิดว่าตีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยที่การันตีอ่ะมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าตีเหมือนพี่นนท์แล้วดวงดีอ่ะโคตรคุ้มเลยนะครับผม แต่ว่ามันจะหนักไปในทางเจ๊งมากกว่านะ <laughs> เออใครอยากลองก็ลองได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ พี่นนท์ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมจนจบนะสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่รับชมจนจบนะ ไม่รู้ว่ามีใครดูจบบ้างนะครับผม อี พี สอง น่าจะได้มานะ ขอสามร้อยไลค์ อี พี สอง มาแน่นอนครับผม สวัสดีครับ